3. ขมิ้นชัน ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ขับลม โดยในขมิ้นมีสารชื่อว่าเคอร์คูมิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง ฉะนั้นขมิ้นชันรับประทานได้บ่อยๆ จะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติ และช่วยลดอาการของโรคภูมิแพ้หรือแก้หวัดได้ดีมาก และขมิ้นชันช่วยบำรุงปอดให้มีสุขภาพดี แข็งแรง ลดอาการของโรคภูมิแพ้ทางจมูกที่หายใจไม่สะดวก ให้หายใจได้สะดวกดีมากขึ้น และขมิ้นยังสามารถช่วยลดสารพิษหรือลดการอักเสบในปอดได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญขมิ้นชันช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีมากอีกด้วย 4. หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถชะล้างสารพิษที่มีอยู่ในปอดได้ดีมาก โดยการรับประทานหอมหัวใหญ่อย่างต่อเนื่องระหว่าง 1-7 หัวต่อสัปดาห์ หรือรับประทานสัปดาห์ละ 1-7 หัว เพราะหอมแดง หอมหัวใหญ่ มีสารเคอร์ซิตินสูง ซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ และนอกจากนี้หัวหอมยังมีประสิทธิภาพคุณสมบัติต่อต้านโรคไข้หวัด อาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายได้ดีด้วย 5. แอปเปิล แอปเปิลมีสารอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเคอร์ซิทิน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งหลายชนิดรวมทั้งมะเร็งปอดด้วย แอปเปิลมีงานวิจัยเผยว่าแอปเปิลอุดมไปด้วยวิตามินซี อี เบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรง โดยแอปเปิลมีวิตามินซีและเส้นใยสูงมาก จึงช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งปอดได้ดี นอกจากนี้แอปเปิลยังอุดมไปด้วยสารเคอร์ซิติน โพลีฟีนอล และฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งต่อต้านเซลล์มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งผิวหนัง รวมถึงวิตามิน และแร่ธาตุที่อยู่ในแอปเปิลยังช่วยดูแลสุขภาพปอดให้ดีได้อีกด้วย โดยแอปเปิลแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดอีก